ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลเจ้าอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการที่สำคัญมีดังนี้ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาพิธีอัญเชิญ ปึงเท่ากง ปึงเท่ามา เจ้าพ่อหลักเมือง และปู่เจ้าคัทนาม เวลา สิบเก้านาฬิกา งิ้วมหรสพฉลอง วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเซ่นไหว้ เวลา สิบนาฬิกา พิธีไหว้กองกลางเวลา สิบแปดนาฬิการ่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีน สามพัน บาท และประมูลของศาลเจ้ามหรสพฉลอง
南无汉来南那多来呀耶南无阿利耶
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกา งิ้วมหรสพฉลอง เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาพิธีแห่อัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมือง ปู่เจ้าคัทนาม กลับสู่ศาลเดิม เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตและธุรกิจของท่าน จึงขอเรียนเชิญทุกท่านไปเป็นเกียรติและร่วมทำบุญตามกำหนดวันเวลาดังกล่าว ขอขอบคุณล่วงหน้าณโอกาสนี้ด้วย จากคณะกรรมการจัดงานประเพณีงิ้ว อำเภอยางตลาด
萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发颠多单持他，南无波卢须卢迦帝迦如帝。